จบจากการทำบุญทุกคนน้องก็จะแบบ ไปเดินเดินไปเอ่อขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ที่มาทำโรงทานอะไรอย่างเงี้ยน้องปายเขาก็ทำโรงทานด้วยนะทุกคน กับน้องซอยตันอืม น่ารักมากเขาน่ารักกันมากทุกคนวันนี้นุกปายน่ารักกันมากความที่แบบนุกเขาเดินตามติดๆเลยจ้า คือเดินไปด้วยไปไหนไปด้วยอ่ะฉันไปด้วยอ่ะอะไรอย่างงี้แล้วแบบ หนึ่งในนั้นก็พ่อสมจิตด้วยเขาน่ารักมากพ่อสมจิตเขา ตอนไปลอดท้องช้างอ่ะพ่อสมจิตบอกไปลอดเลยสองคนน่ะอืม พ่อสมจิต take care ดีมากพ่อสมจิตดูแลน้องปายดีมากดูแลดีมาก น่ารักมากทุกคนไม่รู้จะพูดยังไงดีเนี่ยแหละ ความน่ารักของเขา แล้วความเป็นธรรมชาติของนกปายแล้วความเป็นกันเองของน้องๆ พี เอฟ ซี เขาก็จะรัก เขากันเองมากเขาเข้าถึงได้ทุกคนนะทุกคนนุกปายอ่ะเขาไม่ถือตัวหรือเขาไม่อะไร อืมน้องน่ารักมากชอบพ่อสมจิต ไปไปรอดเลยสองคนนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วนุกเขาก็จะแบบ ใครเดินก่อนคนนั้นต้องรออะไรอย่างเงี้ยเขาสองคนจะเป็นแบบนี้ตลอด มันน่ารักขนาดไหนล่ะไอ้เต้าแฝดอ่ะหืม
เพราะว่าตำรวจไล่พระมันบ่แม่น เราเขาเรียกวีรกรรมเราจะจำได้อยู่บ่ใช่ไหม เขาเรียกว่าวีรกรรม วีรกรรมในการไปหาใหม่มาเห็นว่าสั่ง ต่ออะไร แต่ว่าตำรวจไล่ ไล่พระ แต่ว่าโทษเด้อแต่ว่ามันกลับไปแล้วมันเป็นข่าวเป็นพันว่าอยู่นะ อ่าต้องผูกแขนด้วยว่าสั้นองค์ดำอ่าองค์ดำนะ ฮะ อาจารย์เด็ดเนี่ยโอ้อาจารย์เด็ดผู้มันต้องการซาเล้งเนาะโอ้มีผู้ใดบริจาคให้เราได้เนาะเราเราสำหรับไปกัน บิณฑบาตแดนขึ้นเขาขึ้นเขา แต่ละคนสั่งได้เป็นอะไรอาตมาไปอยู่ปีนึงก็เลยบุ
เราไปลงทานด้วยกันนะครับ
โอ้ไกลเติบอยู่ บิณฑบาตนี่ต้องขากลับเอง
แป๊บหนึ่งนะฮะ เช็คหน้าจอครับว่าตอนนี้ สลบไปกี่ท่านแล้วฮะ ก่อนดีกว่า อ่าเดี๋ยวให้น้องๆติเรียนนะฮะหน้าจอสลบไปกี่ท่านแล้ว ยังสบายดีอยู่นะครับ หน้าจอเรายังสบายดีอยู่ฮะ
กินไม่เป็นเลยไม่ชอบกินกาแฟเลยแม่
ถ้าถ้ากินคือกินกับกาแฟได้อยู่แต่โอเลี้ยงมัน
ไปเดี๋ยวเราตามน้องๆไปลงทานกันนะครับ ไปลงทานด้วยกันนะครับหน้าจอครับ
ครับ
เราไวมาก
ซอยตันนะครับมันหารมันหารลงทานกันไปเหรอ
ไปรอดก่อนปะ รอด อันนี้คือวันเกิดทุกคนโดนวันเกิดแม่ปานเมื่อกี้จะเป็นของมารอด ไปไปเลยสองคนไปเลยรอดเลย อ่าขอ พรด้วยอ่า กี่รอบนะพ่อ อ้อมบ่ อ้อมอ้อมนี่บ่ใช่ใช่ครับ
ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปด้านหน้า ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับขอโทษนะครับ
เอาให้มันเห็นเห็นช้างแล้วนะพี่
ช้างด้วยนะครับ เห็นช้างแล้ว
ตามไปมาเจ้า
ไอ้พวกซอยตันนี้มันออกแค่นิดเดียวนะครับแล้วมันเอาธงของมันมาใส่
ฮะ
ไอ้พวกนี้เดี๋ยวต้องไปจัดการมันก่อน
เอานี่ซอยตันนี่ไปซอยตัน ไปว่ามัน
มูนธงมันอ่ะ
เดี๋ยวอ๋อ ขอโทษครับ เอาไอ้ไปดิครับ ขยันไล่สดด้วยจุงมือ
แต่ยังเดียวเลย
อะไรนะครับ อ๋อในทีวีป่ะ อ๋อ ผมเต้นน้ำเขาตัวจริงๆว่าได้มีคิวเต้นแต่ว่าเต้นน้ำเขา
ขออนุญาต ขออนุญาตหามุมก่อนนะครับ คนเยอะมาก
โรตีมันน่าอร่อยอยู่
โทษนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้